ค่ะ สวัสดีค่ะ Meihong88Tarot นะคะ ค่ะ วันนี้เรามาโฉมใหม่นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เป็นสีขาวบ้างนะคะ เรามีด้วยกันทั้งหมด 3 กองเลือกนะคะ วันนี้เรามาเล่นในหัวข้อที่ว่า ใครที่คิดถึงคุณมากนะคะ ภาวนาว่าจะได้เจอคุณอีกครั้งนะคะ ค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 กองเลือกนะคะ ค่ะ กองเลือกที่ 1 นะคะ อเมทิสต์นะคะ สีน้ำเงินนะคะ กองเลือกที่ 2 นะคะ สโมกี้เควสนะคะ สีน้ำตาลนะคะ กองที่ 3 นะคะ ออร่าเควสนะคะ สีใสๆเลยนะคะ กองที่ 3 นะคะ ค่ะ ทำใจให้สบายนะคะ แล้วเลือกกองที่สะดุดตาสะดุดใจนะคะ แวบแรกนะคะ ใช้ความรู้สึกนะคะ ไม่ใช้ความคิดนะคะ ค่ะ รายละเอียดอยู่ที่ข้างล่างนะคะ Time Stamp อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 นะคะ อเมทิสต์นะคะ สีม่วงนะคะ ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ เป็นการดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ เป็นการดูแบบ general reading นะคะ อย่าไปจริงจังหรือซีเรียสนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ใครที่คิดถึงคุณมากนะคะ ภาวนาว่าจะได้เจอคุณอีกครั้งนะคะ คุณและเขานะคะ เดทนะคะ เคยจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ เคยเลิกลากันไปนะคะ แต่ว่าความรู้สึกของเขานะคะ ยังไม่จบนะคะ เขายังคงโหยหา ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ มันมีความรู้สึกของความเจ็บปวดเสียใจอยู่ตรงนี้นะคะ เขาเป็น The Hermit นะคะ เขามีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แต่ว่าเขาก็มีการแอบส่องดูคุณอยู่นะคะ Nine of Swords นะคะ เขาคิดมากนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะ รู้สึกคิดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตกับคุณและเขานะคะ Four of Pentacles นะคะ เหมือนเขา ยังคง หวนคิดถึงความทรงจำ เกี่ยวกับคุณและเขานะคะ ถึงแม้ว่า ตอนนี้ค่ะ คุณและเขาจะห่างเหินกันไปนะคะ แต่เขาก็ยังคงมีคุณอยู่ในหัวใจของเขานะคะ ยังคงคิดถึงอยู่นะคะ Page of Pentacles นะคะ คือเขาก็ยังคง อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ เขายังคงแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะเนี่ยเขาเหมือนอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่นะคะ Death นะคะ Wheel of Fortune นะคะ Seven of Cups นะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันจบกันไปนะคะ Death นะคะ เงียบเหมือนแบบว่า เหมือนตายจากกันนะคะ แต่ว่า The Wheel of Fortune นะคะ ออกมาบอกว่าคุณและเขานะคะ โชคชะตาจะนำพาคุณทั้งคู่ได้มาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาจะหวนกลับมาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันอีกครั้งนะคะ Seven of Cups นะคะ เหมือนเขาอะค่ะ อาจจะเสียใจนะคะ บางทีเขาอาจจะเคยทำอะไรที่ผิดพลาดให้กับคุณในอดีตนะคะ และเขาก็เสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ อันนี้อ่านตามหน้าไพ่นะคะ เด็กถ้วยนะคะ Judgment นะคะ หกไม้นะคะ คือเขายังคงมีความรัก ความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะเนี่ย มีความรู้สึกดีเหมือนอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่นะคะ Judgment นะคะ คุณและเขาเหมือนเขาก็เฝ้ารอคอยการที่คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะเนี่ย เหมือนปลดปล่อยความรู้สึกของเขานะคะ หกไม้นะคะ เขาก็มีความหวังว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ จะสามารถประสบความสำเร็จนะคะ ครั้งหนึ่งไม่ถึงตายนะคะ นักมายากลนะคะ รักเธอทั้งหมดของหัวใจนะคะ เขาอยากจะมาเจอหน้าคุณนะคะ อยากจะมาพบหน้าคุณนะคะเนี่ย นักมายากลนะคะ เขาอาจจะคิดว่าคุณคือ คนที่ทำให้เขารู้สึก เหมือนคุณเป็นนักมายากลนะคะ ให้เขารู้สึกประหลาดใจแปลกใจนะคะ รักเธอทั้งหมดของหัวใจนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณนะคะ มีการ์ดข้อความด้วยนะคะวันนี้ ดูแลตัวเองนะ เธอคือความสุขนะคะ ปล่อยความรู้สึกนะคะ คือเขาอาจจะอยากจะบอกให้คุณได้ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็คุณคือความสุขของเขานะคะ แล้วเขาก็อยากจะปล่อยความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ New Love นะคะ Reconciliation นะคะ Let go of control issue นะคะ เขาจะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สร้างความรักความโรแมนติกใหม่กับคุณอีกครั้งนะคะ Reconciliation นะคะ มีใครบางคนนะคะจากในอดีตนะคะ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขาก็คือคนคนนี้นะคะ Let go of control issue นะคะ คืออนุญาตให้สถานการณ์นี้นะคะ เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ อย่าไปบังคับกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆนะคะ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของเขานะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ Smoky Quartz นะคะ สีน้ำตาลนะคะ อันนี้อาจจะมืดไปนิดนึงนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ค่ะ เป็นแบบ general reading นะคะ ค่ะ อย่าไปจริงจังหรือซีเรียสนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ใครที่คิดถึงคุณมากนะคะ ภาวนาว่าจะได้เจอคุณอีกครั้งนะคะ ค่ะ คนคนนี้นะคะ Three of Pentacles นะคะ เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะเนี่ย เหมือนภาวนาว่าอยากให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะ The Moon นะคะ เหมือนมืดๆค่ำๆนะคะ เขาก็จะนั่งคิดถึงคุณนะคะ เหมือนเขามองเนี่ยค่ะ เหมือนเขา มองว่าคุณคือโลกทั้งใบสำหรับเขาเลยนะคะเนี่ย นั่งคิดถึงคุณ ในยามค่ำคืนนะคะ Queen of Wands นะคะ เขาอาจจะมองคุณว่าคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็จะมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งนะคะ มีเสน่ห์นะคะ นี่ค่ะ มีรอยยิ้มนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ มีออร่านะคะ Knight of Pentacles นะคะ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันเหมือนอาจจะต้องใช้เวลา สักนิดหนึ่งนะคะ Ten of Cups นะคะ เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ เนี่ยค่ะ มีถ้วย10ใบนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เขาอยากจะอยู่กับคุณ อยากจะดูแลคุณนะคะ เป็น10ถ้วยเลยนะคะ Eight of Pentacles นะคะ Six of Pentacles นะคะ Six of Swords นะคะ คือเขามีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ เนี่ย เป็นเหรียญใหญ่มากนะคะ ความมั่นคงที่ชัดเจนนะคะ เขายังคงอาจจะรอคุณอยู่นะคะ Six of Pentacles นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ มีจิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ชอบให้นะคะ เป็นคนใจบุญนะคะ หรือเขาอาจอยากจะมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณก็ได้นะคะ Six of Swords นะคะ เหมือนเขามุ่งมั่นตั้งใจนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันจะต้องประสบความสำเร็จนะคะ เด็กไม้นะคะ อัศวินไม้นะคะ The Fool นะคะ เหมือนเขาตอนนี้ค่ะทำเหมือนเป็นคนรักอิสระนะคะ เหมือนแบบอาจจะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขานะคะ อาจจะเป็นคนรักอิสระไม่ยึดติดกับอะไรนะคะ หรือเขาอาจตอนนี้อาจจะโสดอยู่ก็ได้นะคะ เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ กับสิ่งที่เขาทำนะคะ ทำอะไรก็จริงจังนะคะ เด็กไม้นะคะ เขาชอบเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ อยู่เสมอนะคะ มีความกระตือรือร้นในสิ่งที่ทำนะคะ แล้วก็ พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ เป็นคนแสวงหาความรู้ อยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่นะคะ คานทีนะคะ King of Cup นะคะ คนล่าฝันนะคะ แดนเดรมิดนะคะ เขามีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ เขาอาจจะใส่แว่นหรือเปล่าคะ มีความรักที่จะมอบให้คุณนะคะ อย่างมั่นคงนะคะ คนล่าฝันนะคะ The Sun นะคะ เขาอาจจะตามล่าความฝันเขาอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเน้นเรื่องการงานของเขาอยู่นะคะ แดนเดรมิดนะคะ เขาอยากจะสร้างครอบครัวนะคะ กับคุณนะคะ มีบ้านที่อบอุ่นกับคุณนะคะ มีการ์ดข้อความนะคะวันนี้ เสียใจกับเรื่องที่ผ่านมานะคะ เธอเป็นเช่นไรนะคะ ยังคิดถึงเสมอนะคะ นี่ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ Forgive and Learning นะคะ First นะคะ Attraction นะคะ ไพ่บอกว่านะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะต้องมีการให้อภัยและเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งในอดีตคุณและเขาอาจจะต้องมีปัญหาหรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันนะคะ มีความเสียใจกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าให้คุณลองให้โอกาสเขานะคะ แล้วก็เรียนรู้กันใหม่นะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ First นะคะ คุณและเขาจะได้มีโอกาสได้มาจีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ Attraction นะคะ คุณและเขาเนี่ยมีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ จะได้มีโอกาสได้มาสร้างความโรแมนติกซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาทางนี้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 3 นะคะ Aura Quest นะคะ แบบนี้นะคะ ใสๆเลยนะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ เป็นการดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็น general reading นะคะ ค่ะ ดูเพื่อความสนุกสนานนะคะ อย่าไปจริงจังหรือซีเรียสนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ใครที่คิดถึงคุณมากนะคะ ภาวนาว่าจะได้เจอคุณอีกครั้งนะคะ Ten of Swords นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณและเขานะคะ เคยเป็น10ดาบกันมาก่อนนะคะ มีความเจ็บปวดกันเกิดขึ้น มีความเสียใจเกิดขึ้นนะคะ คุณก็เสียใจนะคะ กับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ Two of Swords นะคะ เขานะคะหรือเธอนะคะทำให้เกิดความลังเลนะคะในตัวคุณนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่เป็น10ดาบนะคะทำให้เขาเนี่ยมีความกลัวเกิดขึ้นนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Eight of Swords นะคะ เหมือนเขาหรือเธอนะคะอาจจะเป็นคนที่ ตัดสินใจอะไรแล้วนะคะ ก็จะต้องเด็ดขาดนะคะ เด็ดเดี่ยวนะคะ มีการ ตัดสินใจแบบชัดเจนนะคะ หรือเขาอาจจะมีความรู้สึกฝังใจอะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ Page of Cups นะคะ เขายังคงมีความรักความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ เขาอาจอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่กับคุณนะคะ Six of Wands นะคะ แต่เขาก็ปรารถนาว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ จะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ สองไม้นะคะ Temperance นะคะ The Empress นะคะ เขา ยังคงเฝ้ารอนะคะ อย่างมีความหวังนะคะ ว่าจะได้เจอคุณ จะได้พบกับคุณนะคะ มีแสงอาทิตย์อยู่ด้านหลังนะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ต่างประเทศนะคะ ต่างจังหวัด ต่างที่ต่างถิ่นกันได้นะคะ เหมือนเขาตอนนี้นะคะ ก็ กำลังจะ balance ชีวิตของเขาอยู่นะคะ ปรับเปลี่ยนสมดุลในชีวิตของเขาให้ดีนะคะ The Empress นะคะ มีความสมบูรณ์นะคะ มีความสมบูรณ์ในแบบของเขานะคะ เป็นคนที่เพียบพร้อมในแบบของเขานะคะ อาจจะมีความเป็นแม่ด้วยนะคะ ดูแลผู้อื่นได้ดีนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ สองถ้วยนะคะ สามเหรียญนะคะ The Empress นะคะ เขารู้สึกว่าคุณก็เป็นคู่ของเขานะคะ เขารู้สึกผูกพันนะคะกับคุณนะคะ เหมือนแบบว่ามองตาแล้วก็รู้ใจกันนะคะ สามเหรียญนะคะ เหมือนเขาเป็นคนที่ชอบให้ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ The Empress นะคะ เนี่ยค่ะ The Empress ในสำรับนี้นะคะ ถือดาบด้วยนะคะ The Empress คนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ตรงๆนะคะ เป็นคนที่พูดจาตรงๆนะคะ ไม่อ้อมค้อมนะคะ เป็นคนมีความจริงใจนะคะ แล้วเขาก็เนี่ยค่ะ นั่งบัลลังก์นะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เด็ดเดี่ยวนะคะ กล้าหาญนะคะ ดูแลตัวเองได้นะคะ ตายดับหน้านะคะ บุษบานะคะ กอดนะคะ เหมือนเขาคนนี้นะคะ ก็เป็นเนี่ยค่ะ Eight of Swords นะคะ ขึ้นมานะคะ เหมือนตัดสินใจอะไรแล้วก็ มุ่งหน้านะคะ ที่จะ เดินไปข้างหน้านะคะ แบบไม่ลังเลนะคะ บุษบานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะ ดูน่ารักนะคะ กอดนะคะ เขาอยากจะกอดคุณนะคะ อยากจะสัมผัสคุณนะคะ ค่ะ มีการข้อความด้วยนะคะ ภาพลวงตานะคะ เพียงสบตานะคะ หึงหวงนะคะ เขาอยากจะบอกความรู้สึก เหล่านี้กับคุณนะคะ ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาจะเป็นภาพลวงตานะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขารู้สึกนะคะ เพียงสบตาคุณและเขาบางทีแค่สบตากันก็รู้สึกถึงความรู้สึกของกันและกันนะคะ หึงหวงนะคะ เขาอาจจะแอบหึงหวงคุณอย่างเงียบๆนะคะ Healing Family Tissue นะคะ You deserve love นะคะ Deception นะคะ เหมือน เขาและคุณนะคะ หรือคุณในอดีตนะคะ อาจจะไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกให้กับเขาได้รับรู้นะคะ ในอดีตนะคะ หรือตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกของเขาให้คุณรู้ก็ได้นะคะ กลับกันได้นะคะ You deserve love นะคะ ไพ่บอกว่าคุณนะคะ น่ารักนะคะ สมควรที่จะได้รับความรักนะคะ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ Healing Family Tissue นะคะ คือไพ่บอกว่าขอให้คุณเนี่ยได้ไปดูแลครอบครัวก่อนนะคะ ได้ไปสร้างความรักความอบอุ่นกับครอบครัวของคุณก่อนนะคะ และเมื่อถึงเวลาระหว่างคุณและเขานะคะ ทุกอย่างมันก็จะ มีเวลาที่เหมาะสมของเขานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาทางนี้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ